พระคาถาหลวงปู่ทวดเปิดโลกภาวนาก้าวโนมัสการพระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด,ด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะเปิดโมเปิดพุทธเปิดทาเปิดยะเปิดโลกด้วย นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวายะธาพุทธโมนะนะเปิดโมเปิดพุทธเปิดทาเปิดยะเปิดโลกด้วยนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวายะธาพุทธโมนะ นาเปิดโมเปิดพุทธเปิดทาเปิดยะเปิดโลกด้วยนาโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวายะทาพุทธโมนะนาเปิดโมเปิดพุทธเปิดทาเปิดยะเปิดโลกด้วย นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวายะธาพุทธโมนะนะเปิดโมเปิดพุทธเปิดทาเปิดยะเปิดโลกด้วยนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวายะธาพุทธโมนะ นะเปิดโมเปิดพุทธเปิดทาเปิดยะเปิดโลกด้วยนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะควายะทาพุทธโมนะนะเปิดโมเปิดพุทธเปิดทาเปิดยะเปิดโลกด้วย นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะควายะธาพุทธโมนะนะเปิดโมเปิดพุทธเปิดธาเปิดยะเปิดโลกด้วยนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะควายะธาพุทธโมนะ นะเปิดโมเปิดพุทธเปิดทาเปิดยะเปิดโลกด้วยนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะควายะทาพุทธโมนะ